นะฮะสำหรับแขนะฮะก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าส่วนตัวแขสำหรับ Pride Clinic เนี่ย แขไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่ถามว่าเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยแล้วก็เป็นคลินิกแรกนะฮะที่แขได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ในประเทศไทยแขรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวดีๆไม่ใช่แค่เฉพาะ แอล จี บี ที คิว พลัส นะฮะเป็นเรื่องราวดีๆของทั้งเขาเรียกว่าทั้งสังคมเราเลยก็ว่าได้เพราะปกติสังคมทุกวันนี้แขบอกก่อนเลยว่าความเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยมันใกล้ตัวเรามาขึ้นทุกวันพ่อแม่เนี่ยอย่างที่บอกแหละ อาจจะทราบเพศลูกแล้วแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย พอลูกเติบโตมาเราไม่รู้ว่าอะไรคือความต้องการของเขาเพราะฉะนั้นแขว่าไม่ต่างอะไรจากการที่เราเช็คว่าเอ้ยลูกเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่าและเราเตรียมมือ ที่จะพร้อมรับกับตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับ Pride Clinic แขบอกแขมองเลยนะฮะว่า สำหรับ Pride Clinic แขมองเลยว่านอกจากจะเป็นที่ที่ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยสามารถรู้สึกเข้ามาแล้วก็อุ่นใจในการปรึกษาสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะ พูดคุยกับจิตแพทย์เอ่ยหรือว่าบางคนที่อาจจะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในเพศสภาพที่ตัวเอง เขาเรียกว่าต้องการนะฮะเพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปเนี่ยแขว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่ามีที่ที่หนึ่งที่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ดีใจที่สุดเลยนะฮะสำหรับมีที่ที่ เอ่อเขาเรียกว่า ขออนุญาตใช้เพศปกติทั่วไปนะฮะชายหญิงเนี่ยที่ต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยหรือว่าพ่อแม่เนี่ยที่ต้องการความรู้เรื่องนี้เรื่องนี้นะฮะแม้กระทั่งนะฮะครูบาอาจารย์นะฮะที่ต้องการเนี่ยจะพูดคุยเกี่ยวกับเด็กนักเรียนในโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที พลัส เนี่ยแค่ว่าเราสามารถมาที่นี่แล้วก็ขอคำปรึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากที่นี่ได้ครับตอนนี้นะฮะก็มีละครนะฮะเล่รับสลับร่างนะฮะทางช่องสามนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็มีรายการนะฮะก็มีวาไรตี้โชว์เกมโชว์นะก็สามารถติดตามได้แล้วก็อัปเดตผลงานแขได้ผ่านทาง Instagram รัศมีแขฮะอ๋อมีความสุขมากฮะกับกับสามีนะฮะแล้วก็นอกจากความรักของสามีที่มีความสุขแล้วนะฮะหลานๆนะฮะก็โตกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมีหลานตั้งแต่อายุปกป้องนี่ก็จะเล็กสุดสองขวบนะฮะจนถึงเอ่อสิบแปดขวบนะฮะซึ่งทางแขกับสามีเนี่ยได้มีความสุขที่สุดนะฮะได้ในการที่ได้แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะฮะให้เด็กๆพวกนี้ได้เข้าใจแล้วก็ได้เขาเรียกว่าทำหน้าที่ของเราเองนะฮะในการแสดงความรักต่อเขาเพราะฉะนั้นความรักของแขถ้าคนจะถามมันไม่ใช่แค่คนสองคนนะฮะมันเป็นครอบครัวฮะมันมันมันใหญ่มาก <laughs> แล้วก็เป็นครอบครัวแล้วก็เราทุกคนก็ได้เข้าใจแล้วก็มีความสุขนะฮะกับตรงนี้ดีแล้วก็ภูมิใจมากๆนะที่หลานๆทุกคนนะที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยเวลาเข้าไปใช้ชีวิตข้างนอกเขาได้รู้จักเรียนรู้แล้วก็ให้เกียรติคนรอบข้างมากขึ้นเขาได้ให้เกียรติคนที่แตกต่าง จากเอ่อเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกว่าแตกต่างจากตัวเขาเองครับ
สวัสดีครับ เกรซ นวรัตน์เตชะรณประเสริฐครับผม จริงๆแล้วเกรซรู้สึกรู้สึกดีมากที่คุณหมอทุกคนได้พูดถึงทัศนคติทั้งด้านการดูแลทางจิตใจแล้วก็ทางร่างกายแล้วก็ทั้งเด็กแล้วก็พ่อแม่ผู้ใหญ่อะไรครับซึ่งจริงๆแล้วเกรซว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการดูแลทางการแพทย์ครับผมก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคน คือจริงๆแล้วพอพอการเปิดคลินิกขึ้นมาหรือการได้ยอมรับทางการแพทย์ขนาดนี้ครับมันก็คือก้าวใหญ่แล้วแล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองศึกษาดูว่าทำไมมันถึงต้องการได้รับการดูแลขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นเกรซหน้าจอเนาะครับแต่ว่าก็ยังมีทำงานเบื้องหลังอยู่บ้างแล้วก็ทำงานออกแบบของตัวเองก็ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาก็จะฝากผลงานไว้ในอนาคตแล้วกันครับผมขอบคุณครับ
ครับสำหรับเขื่อนนะครับเขื่อนเห็นเสื้อผ้าเป็นผ้าชิ้นชิ้นหนึ่งที่เขาบังเอิญตัดเป็นหรือตั้งใจตัดเป็นทรงนี้สีนี้แบบนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเขื่อนเลือกเสื้อผ้าเขื่อนเห็นเสื้อผ้าวัตถุจริงๆครับเพราะสำหรับเขื่อนแล้วเสื้อผ้าเขาไม่ได้มี autonomy เสื้อผ้าเขาไม่ได้มีความคิดเพราะฉะนั้นสำหรับเขื่อนเสื้อผ้าไม่มีเพศครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใส่กระโปรงใส่กางเกงใส่สูทเขื่อนเป็นคนแต่งตัวแบบให้เกียรติความรู้สึกตัวเองค่ะอันนั้นก็เป็นสไตล์ของเขื่อนค่ะ ได้ค่ะก็อยากจะฝากไว้สองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็อยากฝากเรื่อง My Body My Choice นะครับร่างกายของฉันฉันเลือกเองนะครับก็เหมือนเขื่อนเลยอยากใส่กระโปรงสั้นแต่ว่าไม่โกนขนขาอยากเอ่อไว้ขนใต้แขนก็คือเป็น My Body My Choice ร่างกายของฉันฉันเลือกเองนะคะและอันที่สองเลยก็ขอฝากเรื่อง แอล จี บี ที คิว plus plus community ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเราจะต้อนรับตัว G ที่เป็นตัวเกย์แล้วหรือว่าต้อนรับ transgender woman แล้วเราอย่าลืมต้อนรับตัว alphabet อื่นนะครับเช่นตัว L ตัว B ตัว T transgender man หรือตัว Q และ plus plus ด้วยนะคะอาจจะฝากตรงนี้ด้วยค่ะ คือต้องบอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับประทับใจแล้วประทับใจที่เอ่อ diversity เขา diverse มากครับผมในเรื่อง service ที่เขา provide ให้อันที่สองก็อย่างที่บอกไปครับผมก็อยากให้เรื่อง mental health เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญด้วยครับผมแล้วก็อาจจะขอฝากตัวกับบำรุงราษฎร์ด้วยนะคะ <laughs> ได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว plus community นะครับเขื่อนก็ฝาก Instagram เขื่อนดนัยแล้วก็ช่อง YouTube เขื่อนดนัยด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนรอติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ